สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องอุทัยพรมแสนปังเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิงเพิ่นปลูกหอมบั่วเลยเพิ่นปลูกใส่ ล้อรถจ้ายางรถ ปลูกใส่แบบนี้ก็งามคือกันจ้าบ่ได้ใส่เข่งก็งามคือกันจ้า หอมบั่วเลยจ้าสวยๆเลย อันนี้เฮาใส่ล้อรถเนาะจ้า หัวใหญ่หัวงามคือกันจ้า ปลูกใส่ยางรถจ้าอันนี้นะ หอมบั่วเลยมื้อนี้เฮาก็เก็บส่งลูกค้า หัวบักใหญ่เลยจ้า ปลูกใส่เข่งหรือปลูกใส่ล้อรถก็ได้จ้า ปลูกใส่แปลงก็ได้คือกัน เป็นหยังเฮาคือปลูกใส่ ล้อรถเพราะว่า หน้าฝน สิบ่ได้ฮากเน่าจ้า ใส่เข่งใส่ล้อรถแบบนี้ก็ได้ ฮากเขาสิบ่ได้เน่าเพราะมันสิสูงกว่าพื้น
ผู้ใดมีอุปกรณ์มาให้
อุปกรณ์ที่เหลือใส่เฮามีหยังเฮาก็เอามาเก็บมาใส่เฮ็ดปลูกแบบนี้จ้าปลูกง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยาก เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้อแต่เข่งก็ได้จ้าเฮามีล้อรถยางรถ นำมาใช้ได้เลยจ้า
ต่างกันบ่ต่างกันแต่ว่าคือกัน
แบบนี้เฮาใส่เข่ง ความงามก็บ่ต่างกันกับล้อรถจ้า เฮามีสิ่งเหลือใส่หยังเฮาก็นำมาปลูกเลย สวยเหมือนกันจ้า หัวบักใหญ่เลยปลูกในล้อรถก็ได้ สวยงาม จ้าหลังจากถอนหอมขายออกเบิดแล้วเฮาก็มาเตรียมแปลงปลูกได้เลยจ้า แปลงนี้ก็เป็นแปลงเก่าจ้าเฮาถอนหอมออกไปแล้ว เฮาก็พร้อมที่สิมาปลูกใหม่จ้า จ้า เฮาถอนออกไปแล้วเฮาก็ เพิ่มสารอาหารให้ดินเฮาจ้า โดยใส่ปุ๋ยคอกนี่ละจ้า ปุ๋ยคอกมาใส่จ้า ใส่บำรุงดิน เฮาบ่ต้องพักหน้าดินเลยจ้า ถอนออกแล้วเฮาก็ปลูกได้เลยหอมบั่วเลยนี่ปลูกได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนจ้า หน้าหนาวแฮ่งดีจ้า ปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยจ้า จ้าเฮาใส่ปุ๋ยคอกแล้วเฮาก็ ผสมดินกับปุ๋ยคอกให้เข้ากันเลยจ้า เตรียมดินพร้อมที่สิลง ปลูก ผสมดินกับปุ๋ยคอกให้เข้ากันจ้า จ้าล้อรถเฮาก็เป็นล้อรถเก่า เฮาถอดออกแล้วเฮาก็บ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังก็มาทำประโยชน์จ้ามาสร้างประโยชน์ เพื่อมาปลูกหอม ปลูกหอมบั่วเลยปลูกใส่ปลูกหยังก็ได้จ้า เอามาใส่ดินแล้วก็ผสม ปุ๋ยคอกแบบนี้แหละจ้า ใส่ประโยชน์ เอาไว้ซื่อๆบ่เกิดประโยชน์จ้า เอามาปลูกหอมปลูกผัก เฮาผสมดินกับปุ๋ยคอกแล้วแล้วเฮาก็รดน้ำให้ชุ่ม ลงปลูกได้เลยจ้า เฮามีหยังเฮาก็ปลูกใส่อันนั้นล่ะจ้า เฮามีล้อรถ เป็นของเหลือใช้เพราะเฮาเปลี่ยนออกจาก ล้อรถเฮาบ่ได้ใช้หยัง เบิดสภาพแล้วเฮาก็ เอามาปลูกหอมจ้าได้ประโยชน์ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆเฮามีหยังเฮาก็ปลูกใส่เลยจ้า เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของเฮา หอมของเฮาก็ ซื้อต้นพันธุ์เทื่อเดียวจ้า ขยายเองเอาไปขยายเอง ปลูกได้เลยจ้า ปลูกได้ทั้งแล้งทั้งฝน ปลูกได้ตลอดทั้งปีจ้า หอมบั่วเลยนี่เป็นหอมที่บ่ลงหัวจ้า ขยายพันธุ์โดยการแยกกอ แยกกอปลูก ปลูกก็ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละจ้า ปักดำไปเลย จ้าสำหรับผู้พื้นที่หน่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พื้นที่หน่อยๆเฮาก็ปลูกใส่แบบนี้ก็ได้จ้ะ ข้างบนเฮาปลูกหอมบั่วเลย แต่ข้างล่างเฮาสิเป็นบักพริกเนาะจ้ะเนาะ บักพริกนี่ ตอนแรกเฮาใส่บักพริกฮอต บักพริกฮอตกินมาจนหลายหุ่นแล้วล่ะจ้ะ ได้เก็บ 3-4 เทื่อละ บัดนี้อันใดที่มัน บ่งามมันนี่เฮาก็ โละพันธุ์ใหม่มาปลูกจ้ะ แต่ข้างบนของเฮาสิใส่ หอมบั่วเลยเลยจ้า ต้นนี้ได้12 มื้อแล้วจ้ะนี่ หอมบั่วเลย12มื้อแล้ว ข้างล่างเฮาก็ใส่บักพริกเฮาบ่ต้องไปซีเรียสว่า เฮาสิปลูกใส่หยังไปตั้งไว้หม้องใดผู้ใดมีพื้นที่น้อยๆสามารถห้อยใส่ ชายคาได้เลยจ้ะ ได้กินสองอย่าง บักพริกก็เป็นหมาก เก็บหลายหุ่นแล้วจ้ะ หอมก็งาม เก็บใส่ต้มใส่แกง ดีคักจ้ะ บ่จำเป็นต้องถืกแดด100%ก็ได้จ้ะ ตอนเช้ามีแดด เช้ามีแดดหรือตอนแลงมีแดดก็ได้จ้ะ ถ้าอยู่ในฮ่มเขาก็สิยืดใบก็สิยาวสิเฟื่อยซื่อๆนี่แหละจ้ะก็บ่ได้มีอิหยังมากมาย แดดนี่ ก็ถืกแด่สิเครื่องมือฮึดจั่งใดก็ บ่เป็นหยังจ้าเพราะว่าเขาใส่แสงแดดปรุงอาหารเนาะ ถืกแดด ลำไรจ้า ปลูกจั่งซี้ก็งาม ว่าได้เก็บใส่ต้มใส่แกงดีจ้าปลอดสารเคมี ต้นนี้10กว่ามื้อจ้า กำลังแตกกอเลย จากกอหนึ่งเป็นสองกอเป็นสามแล้วจ้ะนี่แตกออก10กว่ามื้อ บักพริกเฮาก็ใส่ได้กินบักพริกพร้อมจ้า บักพริกก็งามหอมก็งามเด้จ้ะนี่ พริกเต็มต้นเลย เขียวๆปลอดสารเคมีจ้า เฮาก็ใส่ฝุ่นอินทรีย์100%แล้วจ้า ห้อยไว้แบบนี้ โชว์ได้พร้อมจ้าเอาใส่ชายคาเลย สะดวกสบาย จ้ากระถางน้อยๆจั่งซี้เฮาก็ปลูกใส่ได้จ้า หอมบั่วเลยเฮาปลูกใส่ กระถางน้อยๆแบบนี้ก็ปลูกใส่ได้จ้า ใส่ถางละ3ต้น ถุงดำจั่งซี้เฮาก็ใส่ได้คือกันจ้า เฮาบ่ต้องซีเรียสกับการที่เฮาสิไปปลูกใส่อิหยัง ปลูกใส่อิหยังก็ได้ที่ เฮามีจ้าบ่จำเป็นต้องแม่นเข่ง หอมบั่วเลยนี่ปลูกได้ตลอดทั้งปีจ้า หน้าแล้งหน้าฝนหน้าร้อนปลูกได้เบิดจ้า ปลูกไว้ถ้าเป็นผักสวนครัว ไว้ถ้าใส่ต้มยำทำแกง หอมนี่เฮาได้ใส่ทุกคาบทุกมื้ออาหารเลยจ้า มีไว้ในบ้านนี่สะดวกสบายจ้า ปลอดสารเคมีด้วย ปลูกใส่ไปเลยบ่เป็นหยังจ้า มีกระถางน้อยๆตอกออกแตกแอกอยู่บ้าน ก็เอามาปลูกได้จ้า หรือเฮาสิปลูกเป็นแปลงลงดินก็ได้จ้า แบบนี้ง่ายง่ายจ้านี่ ง่ายง่ายปลูกใส่กระถางละ3ต้น งามคือกันจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าช่องอุทัยพรมแสนปัง สวัสดีจ้า